ผมได้ไปเยี่ยมน้องผู้หญิงที่สนิทกันคนหนึ่ง น้องตั้งท้องได้หกเดือนแล้ว ถามไถ่บอกว่าไปสาวดูได้ลูกสาว แต่น้องบอกว่าเมื่อสามเดือนก่อนหน้า มีเรื่องน่ากลัวกับน้องเกิดขึ้น ซึ่งน้องบอกว่าไม่คิดว่าในยุคสมัยนี้ยังคงมีอยู่ น้องชื่อว่าแพรเป็นคนลำพูนแต่มาได้งานทำที่เดียวกันกับภรรยาผม เรื่องราวที่เกิดขึ้น คือว่าเมื่อสามเดือนก่อน แฟนน้องชวนไปงานแต่งงานของเพื่อนที่รู้จักกัน แถวแถวชานเมืองใกล้กรุงเทพ แพรเองนั้นท้องยังไม่ใหญ่มาก เลยคิดว่าไปก็คงไม่เป็นไร ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศด้วย โดยทั้งแพรและเอกนั้นออกเดินทางไปก่อนวันงานสามวัน ถึงบ้านเพื่อน จึงพบว่ามันเป็นบ้านสวน ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเขียวขจี ดูแล้วสบายตามาก เวลาตอนนั้นก็บ่ายคล้อย ตะวันกำลังจะลับตาไป แพรเห็นคนในบ้านมีอยู่ไม่กี่คน แต่เพื่อนเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนวันงานวันหนึ่ง ญาติญาติถึงจะมากัน แพรมองไปที่นาไกลๆ เห็นกระท่อมเล็กๆอยู่ เหมือนเพื่อนจะรู้ความคิด บอกว่าอย่าไปสนใจเลย และถ้ามีใครมาเรียกหรือทักถาม ถ้าไม่ใช่คนในบ้าน อย่าไปตอบรับแล้วกัน แล้วเพื่อนก็ชวนเอกไปทำอาหารในห้องครัวหลังบ้าน ปล่อยให้แพรนั่งเล่นอยู่ที่แค่ใต้ร่มไม้หน้าบ้านเพียงคนเดียว ก็คิดว่าจะหยิบโทรศัพท์มาเล่นพลางๆ ผันสายตาเห็นว่ามียายคนหนึ่งใส่เสื้อคอกระเช้า ผ้าถุงลายสีหม่นหม่นหลังค่อม ยืนยิ้มให้อยู่ใต้ต้นคูน แพรคิดว่าน่าจะเป็นคนแถวนี้ เลยยิ้มตอบไป แต่ต้องตกใจ เมื่อแกเอามือลูบปาก แล้วหัวเราะก่อนหันหลังเดินกลับไป แกไปที่กระท่อมหลังนั้น ในใจคิดว่าทำไมแกถึงทำท่าแบบนั้น ความคิดหยุดลง เมื่อเอกมาจับแขนแล้วถามว่า คิดอะไรอยู่เหรือแพ แพก็บอกว่าไม่มีอะไร จนเวลาผ่านไป ถึงตอนกลางคืน แพรและเอกขึ้นไปนอนบนชั้นสองของบ้าน เตียงไม้ติดหน้าต่างลมพัดเย็นสบาย แต่เสียงลมมันเย็นยะเยือกบอกไม่ถูกจริงๆเอกจัดแจงปูเสื่อและที่นอนกางมุ้งก่อนที่จะเข้าไปนอน ก็ถามว่านอนได้ใช่ไหม แพรได้แต่บอกว่า ได้ไม่เป็นไร หลังจากปิดไฟ นอนไปได้นานเท่าไหร่ไม่รู้แสงจันทร์ส่องผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาทำให้เห็นบรรยากาศในห้องได้ แพรสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงหายใจลากยาวไม่ไกล หันไปดู เอกยังคงนอนหลับไหลอยู่ แล้วเสียงหายใจนั้นคือใคร หันมองไปยังมุ้งข้างตัว ภาพที่เห็นคือหน้าคนใหญ่มาก แนบกับมุ้งจนแทบทะลุเข้ามา อาปากเกือบถึงหูมันก้มหลังมุ้งจนเกือบจะถึงท้องของเธอ แผลกรีดร้องด้วยความกลัวจนคนในบ้านตื่นมาดู เอกถามว่าเป็นอะไรไป แผลตัวสั่นเล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง เพื่อนเลยบอกยายสาแกเอาอีกแล้วหรือนี่ ทั้งสอง เลยถามยายสาคือใคร เดี๋ยวเช้าจะเล่าให้ฟังแล้วกัน แต่ว่าก่อนนอนสวดมนต์ด้วยนะ พันมีเสียงผู้หญิงหัวเราะ ลอยมาตามลม จนทั้งสามคนเงียบไป พอเข้านอนอีกครั้ง กำลังจะเคลิ้มหลับ ข่าวนี้มาแบบเต็มตา แพรเห็นยายแก่คนเมื่อเย็นมานั่งพับเพียบข้างตัวอยู่ในมุ้ง พยายามเอามือสะกิดเอกแต่เหมือนมันไม่มีแรงเลย ยายแก่ก้มมองที่ท้อง ผางแลบลิ้นออกมายาวมากเอามือมาลูบหัวแพรเบาๆพร้อมกับพูดเสียงเย็นๆว่า เด็กอ่อนๆนี่มันน่ากินจริงๆนะอีหนู แพรกลัวจนน้ำตาไหล จะร้องก็ร้องไม่ออก คิดในใจ แกเป็นใคร จะทำอะไรเธอกันแน่ วินาทีสุดท้าย คิดถึงพ่อกับแม่ และใครก็ได้ ช่วยเธอให้พ้นจากตรงนี้ พันยายแกก็สะดุ้ง แล้วค่อยๆจางหายไป แผลลุกขึ้นมาเหงื่อออกเต็มตัว พยายามปลุกเอก แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่น ผันได้ยินเสียงเคาะประตูห้องเธอลุกไปเปิดดู สิ่งที่เห็นคือชายชราคนหนึ่ง ใส่ชุดขาวเหมือนคนปฏิบัติธรรม ยิ้มให้แล้วพูดว่า ฉันเป็นปู่ของเจ้าอำมัน หนูเป็นอะไรไหม แพรบอก มีใครไม่รู้มาหา สองครั้งแล้วค่ะ แกบอกไม่มีอะไรแล้ว นอนต่อเถอะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ พอเช้ามา ก็เลยถามอำว่า ตกลงยายสาเป็นใครกันแน่ ได้รู้ว่า ยายสาคือคนรับเข้าทรง โดยมีวิชาคาถาอาคม คุณไสยมนต์ดำ แต่เหมือนแกทำผิดครูอะไรบางอย่าง จนกลายเป็นปอบ เพราะเคยเห็น ว่าแกเคยแอบไปกินเป็ดกินไก่ชาวบ้าน แถวนี้ตอนกลางคืน แต่พอจะไปจับตัวแก ก็หายไปทุกที ที่สำคัญ แกเคยเข้าสิงคนท้องอ่อนๆ กินเด็กมาแล้ว ด้วยความกลัวจนลืมถามเรื่องปู่ไปเลย แต่อำบอก งั้นคืนนี้ เดี๋ยวมานอนข้างล่างนะ นอนมุ้งใกล้ๆกันเลย กลางดึกคืนนั้นเอง ทุกคนเฝ้ารอว่าปอบยายสาจะมาอีกหรือเปล่า จนถึงตีสาม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พันแพได้ยินเสียงหายใจลดต้นคออีกครั้ง พร้อมกับสัมผัสได้ว่า มีมือที่เล็บยาวกำลังลูบท้องของเธออยู่ เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกบอกว่า กูจะสิงร่างมึง กินลูกในท้องให้หมดขอเถอะนะ พันมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา มึงจะทำอะไรเพื่อนลูกกูอีสา ยายแก่มุดออกไปนอกมุ้ง เผชิญหน้ากับชายชรา ซึ่งคือปู่ของอ่ำนั่นเอง กูหิว กูอยากกินเด็กในท้องอีหนูคนนี้
มึงผิดครูจนกลายเป็นปอบ แล้วจะยังทำบาปอีกหรืออีสา
แล้วปู่ก็พึมพำอะไรบางอย่าง ยายสากระโจนเข้าใส่แก แต่ต้องกระเด็นออกไปติดฝาบ้าน แล้วปู่ก็พูดว่า ถ้ามึงยังไม่เลิกละลานนางหนูคนนี้ กูจะตามไปสะกดมึงฝากไว้กับแม่ธรณี แล้วปอบยายสาก็กระโจนออกหน้าต่างไปทันที แพหันมองอีกที ปู่หายไปแล้ว จนเช้าเลยมาถามอ่ำว่า ปู่อยู่ไหน จะขอบพระคุณท่านที่มาช่วยสองคืนแล้ว อ่ำยิ้มให้แล้วบอกว่า ปู่เป็นหมอธรรม แกอยู่บนห้องชั้นสอง พอพาทั้งสองคนขึ้นไป สิ่งที่เจอคือภาพขาวดำของชายชรา เขียนวันชาตะมรณะและโกศวางอยู่พร้อมกัน เพนั่งลงจุดธูปไหว้ท่าน ดวงเธอยังดี ที่มาเจอปู่ของอ่ำ ไม่อย่างนั้นคงต้องถูกปอบกินลูกแน่นอน เรื่องก็มีเท่านี้ ครับ